ที่เขาคนนั้นที่เราคนเดียวกันเขาเลิกแต่งงานกับใครนะ
โอเค ส่วนใหญ่เข้าได้แล้วนะครับ ถ้าใครไม่เข้าไม่ได้ยังไงก็สมัครใหม่ตามที่ครูแนะนำหรือค่อยรอไปทำเครื่องเพื่อนนะครับ ทีนี้ครับ สิ่งต่อมาที่เรียนต้องทำคือให้เรียนส่งข้อความมาหาครูครับว่าขอใบงานห้อง3/3นะครับ ส่งข้อความมาหาครูในเพจนะครับ เห็นคำว่าส่งข้อความไหม เห็นไหมครับ คำว่าส่งข้อความ ส่งมาหาครูนะครับ บอกว่า ขอใบงานห้อง3/3ครับ แล้วครูก็จะส่งไปให้ เพราะว่าสาเหตุที่ครูไม่โพสต์ลงไปในเพจเลย เพราะว่าถ้าครูโพสต์ลงไปในเพจเลยปุ๊บมันจะมีห้องอื่นที่ไม่ใช่ห้องเธอมาขอใบงานแล้วเขาจะไปแก้ใบงานเธอมั่ว โอเคไหมเข้าใจนะว่าทำไมต้องส่งข้อความมาหาครูนะ ส่งมาแล้วครูจะตอบรับไปให้ ใครได้ลิงก์ตอบรับจากครูแล้วนักเรียนเปิดใบงานรอครูได้เลยนะครับ ถ้าใครได้ลิงก์แล้วอาจจะเอาลิงก์นี้ไปส่งในกลุ่ม Facebook ห้องเธอก็ได้นะครับ
ภาพครอบครัวภาพครอบครัว เอากูคอยไม่ส่ง
น่าจะได้เกือบครบแล้วเนาะดูจากหน้าจอนะครับทีนี้ครูขอสอบถามก่อนว่าห้องเรานี่มีทั้งหมดกี่คน38ดูก่อนนะมันครบหรือเปล่า38เดี๋ยวครูลบออกสไลด์หนึ่ง ทีนี้ ตรงนี้ก็จะมีเฉพาะห้องเราที่เข้ามาทำงานร่วมกันในใบงานตรงนี้ ถ้ามีใครลบอะไรมันก็จะมีคนลบเฉพาะห้องเราคือเป็นความผิดร่วมกันในนี้ ดังนั้นการทำงานร่วมกันเนี่ยเธอจะต้องมีการเคารพสิทธิ์ของผู้อื่น นั่นหมายความว่าเดี๋ยวครูจะให้เธอไปประจำสไลด์ของตนเองตามเลขที่ เดี๋ยวเธอแยกไปจะประจำสไลด์ของตัวเองตามเลขที่ครับทีนี้ สไลด์ตัวเองอยู่ที่ไหน ประจำก่อนนะอย่าเพิ่งทำอะไรนะไปประจำก่อนแล้วก็ต้องยังไม่ต้องลบไม่ต้องอะไรนะครับ เดี๋ยวครูจะดูให้เดี๋ยวนะ เดี๋ยว นับ1 ถึง 5เนาะ1 2 3 4 5ทุกคนไปอยู่ที่สไลด์ตัวเองแล้วนะเดี๋ยวครูจะไล่เช็คก่อนนะทีนี้ เลขที่1ไม่มีเนี่ยเลขที่อะไรเนี่ยเลขที่6ไหนเลขที่6
อ๋อ
ใครอยู่สไลด์6ครับยกมือ สไลด์6โอเคออกไปแล้วครูดูจากตรงนี้นะครับมุมตรงนี้นี่ถ้ามันมี2คนแปลว่าเธอไปอยู่ด้วยกันอยู่ตอนนี้ เดี๋ยวครูไล่ดูก่อนว่ามีใครไปอยู่กับเพื่อนหรือเปล่าเดี๋ยวเวลาครูให้แก้มันจะไปแก้ของเพื่อนนะครับแล้วเผื่อว่าเลขที่เธอซ้ำกันอะไรแบบเนี้ย1 คน 1 คนโอเค ทุกคนประจำสไลด์ตัวเองแล้วนะ มี มีอยู่2คนอีกคนหนึ่งที่อยู่กับครูสไลด์แรก ชื่อว่ากานิรนาม กับงูนิรนามนะครับใครอยู่อ๋อสไลด์แรกเป็นเลขที่1เนาะกับครูคนหนึ่งโอเค ทีนี้ สิ่งที่นักเรียนจะแก้คือให้นักเรียนแก้ตรงชื่อด้านบนตรงนี้เห็นไหมเช่นเลขที่1จากชัยรัตน์ม.3/5 ก็เปลี่ยนเป็นชื่อเธอม.3/3 ลงมือแก้ไขได้เลย แก้ตามสไลด์ตัวเองนะครับ เธออย่าไปยุ่งกับเลขที่อื่นนะอย่าไปแกล้งกันนะเพราะว่ามันสามารถแก้ให้ใครก็ได้ในนี้นะครับ <laughs> อย่าไปยุ่งของเพื่อนนะ ถ้าเพื่อนข้างๆเข้าไม่ได้อะไรแบบนี้ก็ ดูให้เพื่อนหน่อยนะแถวเดียวกันนะครับแถวเดียวกันช่วยกันด้วยนะครับ ช่วยกันนะครับ เพราะว่าเพื่อนบางคนยังเข้าไม่ได้อะไรแบบนี้นะครับ มีใครส่งข้อความมาแล้วยังไม่ได้ใบงานไหม ได้แล้วนะถ้าใครยังไม่ได้ไงเดี๋ยวให้เพื่อนทำให้ก็ได้ โอเคตอนนี้ทุกคนก็ได้แก้ใบงานของตัวเองแล้วนะ ทีนี้ สิ่งต่อไปที่นักเรียนต้องแก้ไขคือ รูปครอบครัวนะครับตรงนี้ครูใส่เป็นตัวอย่างให้นะครับ ฟังก่อนนะ ตรงรูปครอบครัวนี้ถ้านักเรียนหาไม่ได้จริงๆนักเรียนก็อาจจะหารูปที่หนึ่งรูปถ่ายพ่อแม่ลูกรูปที่สองรูปถ่ายคุณปู่อะไรแบบนี้ก็ได้ นะครับถ้าหาไม่ได้จริงก็เอารูปถ่ายเดี่ยวนั่นแหละครับนักเรียน รูปถ่ายเดี่ยวสมมติเราถ่ายหนึ่งรูปใช่ไหมให้คุณแม่ส่งรูปคุณแม่สวยๆมาให้หนึ่งรูปแล้วก็เอามาลงตรงนี้โอเคไหม ใครไม่มี เวลาเราจะใส่รูปนะเดี๋ยวดูนะทีนี้ครูจะลบรูปตัวเดิมออกก่อนสมมุติเลขที่หนึ่งครูขออนุญาตนะครูลบออกแล้วนะไม่ต้องตกใจนะครับมันหายไปเดี๋ยวสิว่า โวยวายตอนนี้บ่ได้นะครับทีนี้เราไปที่แทรก นะครับเดี๋ยวครูจะพาแทรกก่อนนะนักเรียนลองกดดูคำว่าแทรกเห็นไหม คำว่าแทรกพอดีเป็นภาษาไทยใช้ง่ายนิดนึงอยู่ด้านบนนะครับอยู่ด้านบนแทรกแล้วจะมีคำว่ารูปภาพ เห็นไหมครับ เห็นนะแล้วไปเลือกคำว่า อัปโหลดจากคอมพิวเตอร์ เห็นไหมครับคลิกเข้าไปเลย แล้วเราไปหารูปภาพในเครื่องมาทดลองแทรกเข้าไปก่อน หามีไหมรูปในเครื่องเธอ ไม่มีใช่ไหม ถ้างั้นเดี๋ยวครูพาไปหาจาก Google ก่อน เข้า Google ก่อนเราไปเอารูปมาทดสอบก่อนเข้า Google เข้า Google แล้วนักเรียนหาว่ารูปครอบครัวก็ได้ เดี๋ยวจะพาแทรกก่อน เดี๋ยวเราไปหารูปก่อนนะ สมมุติก่อน เข้า Google หารูปแล้วเซฟมาไว้เครื่องก่อนนะครับ สมมติครูจะเอารูปนี้ครูก็คลิกขึ้นมาเนาะครูหารูปนะแล้วก็คลิกขวา คลิกขวาแล้วก็ บันทึกรูปภาพเป็น แล้วก็เซฟไปไว้ที่คอมพิวเตอร์ของครู โอเคไหม ทันไหม หารูปนะครับคลิกที่รูปแล้วก็คลิกขวา คลิกขวาแล้วก็เลือกบันทึกรูปภาพเป็น แล้วก็กดบันทึกไปไว้ที่เครื่องคอมพิวเตอร์ของตนเอง โอเคยัง โอเคนะ ได้รูปหรือยังให้เวลาหารูป1 นาที 30 วิ สมมุติก่อนสมมุติเอารูปมาสมมุติก่อนฝึกแทรกก่อน รูปไหนก็ได้นะครับฝึกแทรกเข้าไป โอเคน่าจะได้รูปไปในคอมแล้วนะเซฟในคอมแล้วนะเสร็จปุ๊บเราก็ไปแทรกเลยครับทีนี้เราก็กลับไปที่ไฟล์ใบงานของเราเหมือนเดิมเช่นเล็กที่1ตรงนี้นะครับเราก็ไปที่แทรกคำว่ารูปภาพอัปโหลดจากคอมพิวเตอร์แล้วก็ไปเลือกว่ารูปของเราอยู่ตรงไหนแล้วก็แทรกเข้ามา ก็จะได้รูปครอบครัวของเรา นะครับ เห็นไหมสไลด์ที่1ถ้าเธอคลิกไปดูสไลด์ที่1ของเพื่อนมันก็จะเปลี่ยนไปแล้วเห็นไหมครับ ทีนี้ เวลาที่เหลือ20 นาทีนี้ ครูให้เธอหารูปภาพของครอบครัวตัวเองมาแทรกเข้าไป นี่แหละหาจาก Facebook ทักข้อความหาคุณพ่อหาคุณแม่ หารูปมาให้ได้ไปส่องเฟซคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายคุณอา หามาให้ได้ ไม่มีต้องไปถ่ายครับถ่ายทีละคนก็ได้ โอเคไหมแล้วเธอก็เอามาแทรกเข้าไป ถ้าเป็นรูปเดียวครูขอให้เขียนด้านล่างรูปหน่อยนะ ว่าเป็นคุณพ่อหรือคุณแม่อะไรแบบนี้นะครับ เดี๋ยวครูจะตรวจงานในนี้เลยเห็นไหมพอนักเรียนทำปุ๊บมันจะเป็นการทำงานร่วมกันเห็นไหมพอเพื่อนเปลี่ยนรูปในนี้ก็จะเปลี่ยนไปเลย ดังนั้น เธอจะต้องเคารพสิทธิ์คนอื่นไม่ไปยุ่งกับสไลด์คนอื่นไม่ใช่เพื่อนในห้องทำเสร็จแล้วอิจฉาเขาไปคลิกลบแบบนี้ไม่ได้นะครับ หายนะครับ เราต้องจ้องสไลด์เราไว้ดีๆอย่าให้คนอื่นมายุ่งนะครับเคารพสิทธิ์ของกันและกันนะครับ โอเค ทีนี้ไปหารูปครอบครัวของเธอมานะครับอย่างน้อย มันมีในนี้มีกี่คนนี่มีคุณพ่อคุณแม่นี่เธอต้องหาอยู่แล้วเนาะ พ่อแม่ตัวเธอ อย่างน้อยให้ได้5คนในรูป5คนนะครับ5คนเพราะว่าเนื่องจากว่ามันเป็นการถ่ายทอดทางพันธุกรรมมันต้องเห็น ครอบครัวของเธออย่างน้อย5คนเช่น พ่อแม่ตัวเธอใช่ไหมได้แล้ว3คนใช่ไหม ปู่ย่าก็ครบแล้ว5คนตายายก็ได้แล้ว6 7อะไรเนี่ย ครับ โอเค วันนี้มีใบงานตรงนี้ให้ทำแค่นี้ส่วนในตารางด้านล่างนี้ยังไม่ต้องเติม วันนี้ครูให้หาแค่รูปก่อน แค่นี้เอง โอเคนะ ให้นักเรียนลงไปทำเลยครับ หาแค่รูปแค่นี้เองนะครับวันนี้ อันนี้จะเป็นการทำงานร่วมกันผ่าน cloud คือนักเรียนจะเข้าไปแก้ใบงานได้ ด้วยตนเองเดี๋ยวครูถ้านักเรียนใช้จนชำนาญแล้วครูจะมีใบงานลักษณะนี้มาพานักเรียนทำเดี๋ยวเราจะทำงานร่วมกันนะครับฝึกการทำงานออนไลน์นักเรียนไม่ต้องกังวลว่าสมมุติเพื่อนมาหลอยถอดปลั๊กแล้วเครื่องดับ ข้อมูลจะหายไม่ต้องกลัวถ้านักเรียนทำอะไรลงไปมันบันทึกอัตโนมัติละ ครั้งต่อไปถ้าเรามาเรียนเราอยากใช้ใบงานนี้เดี๋ยวครูจะพาเปิดขึ้นมาทำเลย วันนี้เวลาที่เหลือให้เรียนใช้เวลาตรงนี้หารูปภาพครอบครัวของตัวเองมาเติมใครหาได้ครบ5คนแล้วครูอนุญาตให้ ทำอย่างอื่นได้ แต่ใบงานเธอต้องเสร็จก่อนนะเดี๋ยวครูจะเดินตรวจถ้าหาเห็นใครเล่นเกมเล่นอะไรครูจะเดินไปถามแล้วก็ถามเลขที่แล้วครูจะเปิดใบงานดูว่าของเธอเสร็จหรือยัง ถ้าเธอเสร็จแล้วเชิญทำอย่างอื่นได้นะครับเราตกลงกันตามนี้ ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์นะครับหารูปครอบครัวของตัวเองมาเติมทีนี้เราจะได้ไล่ญาติแล้วว่าญาติของเรามีใครบ้างนะครับไปหารูปมาแทรกไปเลยนะครับ มาแล้วนะครับคนที่สองรูปเน็ตหรือรูปของตัวเองนี่นะครับ <laughs> ครูก็จะเช็คได้นะครับนี่ของคนนี้ก็เริ่มหามาแล้วดีมากของชิดพานุพงศ์นะครับเลขที่6นะก็แทรกเข้ามา รูปเหมือนเพื่อนนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวครู ชิดพานุพงศ์ครูขออนุญาตแป๊บนึงนะ ในสไลด์นะครับเห็นครูเห็นของเธอเลื่อนไม่ต้องตกใจนะครับครูกำลังช่วยทำอยู่ ครูจะเข้าไปช่วยทำได้ในทุกสไลด์นะครับเช่นตรงนี้เธอก็บอกว่าในรูปนี้มีใครบ้างชิดพานุพงศ์เติมให้ครูหน่อยครับ ใครบ้างในรูปนี้ก็เติมเข้าไปว่า ใครหรือคุณพ่อคุณแม่คุณน้องหรือเปล่าแบบนี้ก็เติมเข้าไปได้นะครับ เราจะได้คือที่ให้ทำงานร่วมกันเราจะได้เห็นด้วยว่าเพื่อนทำไหนถึงไหนแล้ว เขาทำยังไงกันอะไรแบบเนี้ยนี่เห็นไหมพอชิดพานุพงศ์แก้ครูก็จะเห็นหน้าจอเลยว่าชิดพานุพงศ์กำลังแก้ นะครับเห็นไหมครูก็จะเข้าไปบอกงานได้ว่าเอ๊ะตรงนี้เติมตรงนี้หน่อยนึงอะไรแบบเนี้ยนะครับ เอาเวลาเหมือนหรอ เหลืออีก5 นาทีเนาะ โอเคเดี๋ยวข้ามหน้าจะมีเวลาให้ทำอีกอยู่นะครับเดี๋ยวครูทดเวลาให้อีก5 นาทีนะครับ ช่วงนี้ก็ทำเท่าที่ได้ก่อน วันนี้เราประสบความสำเร็จแล้วนะประสบความสำเร็จคือเข้าไปทำงานผ่าน cloud ได้ละวันนี้ นะครับเข้าไปทำงานร่วมกันได้ละ วันต่อไปก็จะพาหารูปมาใส่นะครับแล้วก็พาทำตารางนะครับ ตารางด้านล่าง ใครที่อยากลองทำตารางด้านล่างมาก่อนก็ทำได้นะเธอก็ลองไปถามพ่อแม่ว่า คุณพ่อห่อลิ้นได้หรือเปล่าคุณแม่ห่อลิ้นได้หรือเปล่าตาห่อได้ไหมคุณน้องห่อได้ไหม หนังตากี่ชั้นอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ดีเลยนะครับที่พานุพงศ์เนี่ยทำแบบนี้ก็ได้นะครับเห็นไหมเนี่ยก็ได้แล้ว5 คนนะครับเอารูปมาประกอบกันดีมากเสร็จแล้วอันนี้ ชื่อพานุพงศ์เติมให้คุณหน่อยนะว่าคนสุดท้ายคือใครนะครับ คนสุดท้ายเดี๋ยวครูก๊อฟให้ก็ได้ เติมให้คุณหน่อยนะ ใครนึกอะไรไม่ออกไปดูสไลด์ชิดพานุพงศ์ได้นะครับสไลด์ที่ 6นะครับเข้าไปดูได้นะแต่อย่าไปลบของเขานะ <laughs> เข้าไปดูเป็นตัวอย่างได้นะครับแต่อย่าไปลบของเขานะว่าเขาทำยังไงอันนี้คือถูกต้องเลยนะครับ อันนี้คือการทำงานร่วมกันนะครับคือเราสามารถที่จะทำงานร่วมกันได้นะครับเข้าไปดูของเพื่อนได้แต่ว่าเราต้องเคารพสิทธิ์ของกันและกันว่าเราเข้าไปดูเฉยๆนะแต่เราไม่ได้ลบของเพื่อนไม่ได้แก้ไขอะไร นะครับ อันนี้คือ การฝึกการทำงานร่วมกันแบบออนไลน์นะครับซึ่งต่อไปนักเรียนจะได้เจอตลอดนะครับ ถ้าเกิดว่าไปเรียนมหาลัยหรือเรียนระดับสูงขึ้นไปนะครับครูเชื่อว่าได้ทำแน่ๆ ลองดูนะครับ ในสัปดาห์ต่อไปครูเกริ่นๆให้ก็ได้ ไม่ใช่สัปดาห์ต่อไปคาบต่อไปเราก็จะมาวิเคราะห์กันว่า ตัวชั้นนี่ห่อลิ้นได้หรือไม่ได้ มีหนังตากี่ชั้นลักษณะเส้นผมเป็นไงผมหยิกหรือผมตรง ลักยิ้มเป็นยังไงเสร็จปุ๊บเราก็จะมาดูคุณพ่อ คุณพ่อเป็นยังไงห่อลิ้นได้ห่อลิ้นไม่ได้หนังตาเป็นยังไงประมาณเนี้ยครูก็จะพาดู นะครับไปเรื่อยๆ ครับ
มีแต่พี่น้องทางแม่ลูกพี่น้อง
ได้พี่น้องทางแม่ก็ได้ครูขออนุญาตนะส่วนใครที่แบบหารูปคุณพ่อหรือคุณแม่ไม่ได้จริงๆก็เอาญาติพี่น้องทางฝั่งแม่ก็ได้ครูเข้าใจนะบางคนที่แบบหารูปครอบครัวฝั่งพ่อไม่ได้ด้วยเหตุผลอะไรต่างๆนะครับครูไม่ได้ว่าแต่ครูขอ5คนแล้วกัน นะครับอาจจะเป็นญาติฝั่งพ่อ แบบ5คนอะไรแบบนี้ก็ไล่ไปคุณอาคุณน้า แบบนี้ไปหามาให้มันได้ประมาณ5คนนะครับ หลักการให้คะแนนก็ตรงนี้แหละถ้านักเรียนหาได้ครบ5คนก็ได้5คะแนนถ้าเกิดว่านักเรียนเหลือ4คนก็จะเหลือ4คะแนนอะไรแบบนี้นะครับแล้วเราก็จะไปดูตารางด้านล่างว่าตารางด้านล่างนี่นักเรียนทำถูกไหมก็จะเป็นอีก5คะแนนรวมแล้วก็เป็น10คะแนนใบงานนี้ นะครับ ลองหารูปครอบครัวตัวเองมาใส่ดูนะครับ เดี๋ยวครูลองไล่ดูคนอื่นเป็นยังไงบ้างนะครับ นี้มาเลยเต็มเลยนะครับดีเลยเหมือนรูปเดียวเหมือนครูเลย มาคนหล่อมาแล้วอันนี้นะครับ หล่อมาแล้ว มาแล้วนะครับเอามารวมๆกันก็ได้นักเรียนครูเข้าใจอยู่ว่าบางครั้งมันรูปมันหารูปรวมไม่ได้นะ นี่ก็มีแล้วขออนุญาตนะรูปขออนุญาตเปิดดูนะครับ โอเคไล่มาแล้ว ครับ ลองหามาดูนะครับนักเรียน ลองหามาใส่ดูนะครับ อันนี้จะเป็นใบงานของนักเรียนนะครับแล้วก็เป็นการฝึกทำงานร่วมกันนะครับ
คืออะไร
ลงไปนี้นักเรียนอย่าลืมไปสั่งแบบฝึกหัดด้วยนะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าแบบฝึกหัดพร้อมครูก็จะเริ่มสอนเนื้อหานะครับ โอเค หมดเวลาแล้วนะครับ เดี๋ยวทุกคนปิดหน้าจอได้นะครับ แล้วก็ shutdown คอมพิวเตอร์ แล้วก็เลื่อนเก้าอี้เข้าไปด้านในหัวหน้าบอกทำความเคารพเลย
มะนาว
หัวหน้าอยู่ไหนครับ เชิญครับ ครับ เราเจอกันคาบหน้า คาบนี้ไม่เสร็จเป็นไร เราไปหารูปไว้ก่อนนะครับ คาบหน้าครูจะให้ทำอีกอยู่นะครับ แล้วก็ กด shutdown คอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับเยี่ยมมากวันนี้ นักเรียนทำได้ตามเป้าหมายในการสอนนะครับ เข้าไปทำใบงานได้นะครับ เปลี่ยนชื่อเป็นเจ้าของใบงานของตัวเอง นี่ก็คือลักษณะการทำงานผ่าน cloud นั่นเอง โอเค เราเจอกันสัปดาห์หน้า เอ้ยคาบหน้าครับผม สวัสดีครับ ครับผม
ผู้ข่าวไม่ต้อง
ครับ
save ใช่ไหม